อ่าสวัสดีครับพบกับผมท่องเที่ยวรถไฟทาง YouTube Channel นะฮะวันนี้มาเที่ยวอยู่ที่วัด
เชิญนะคะ
พระแท่นศิลาอาสน์นะฮะนี่คือด้านหน้าคือวิหารพระแท่น
บูชา อานะคะ
ศิลาอาสน์นะฮะอยู่ที่อำเภอลับแลนะครับ
มีดอกไม้ธูปเทียนทองก็มาบูชาของค่ะ
อ่าจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ สถาน
ตามจิตศรัทธานะคะ
พระแท่นศิลาอาสน์นี้ครับไม่ใช่อยู่อำเภอเมืองนะฮะ
ตั้งราคาเลยแล้วแต่ท่านทำบุญกัน
ที่ตรงสถานีรถไฟ
ค่ะเชิญนะคะซ้ายมือที่เต็นท์ใหญ่เนี่ยค่ะ
อีกที่อยู่ในจังหวัดคือสถานีรถไฟศิลาอาสน์นะฮะอยู่ชื่ออยู่ตรงเมืองนะครับชื่อ
จะมีแผ่นทอง ดอก พร้อมธูปเทียนนะคะเพื่ออ่าไปกราบไหว้พระแท่นศิลา
เดิมตรงที่สถานีรถไฟศิลาอาสน์คือสถานีรถไฟอุตรดิตถ์ใหม่นะฮะ ตอนแรกสถานีอุตรดิตถ์นะครับแคบติดลงรถจักรลงซ่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่าข้างบนนะคะอ่าเชิญนะคะ
ทางการรถไฟก็ได้สร้าง สถานีอยู่ที่ใหม่อย่างเงี้ยแล้วก็มีโรงเป็นย่านสินค้าย่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตรงสถานีอุตรดิตถ์ก็เปลี่ยนเป็นโรงซ่อมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ จะทำเป็นย่านจอดสินค้าขนส่งสินค้า แห่งใหญ่ที่สุดของทางภาคเหนือตอนบนนะทางภาคเหนือนะครับ เริ่มที่ก็จะเป็นสถานี อุตรดิตถ์ ที่เก่าแต่ทาง ทางประชาชนชาวอุตรดิตถ์ก็ไม่ยอมนะฮะ ก็เลยมีสองสถานีก็เลยตั้งชื่อว่าสถานีอุตรดิตถ์อีกที่ สถานีอุตรดิตถ์ใหม่ แล้วตอนหลังก็ ใช้ชื่อนี้จากคำว่าพระแท่นศิลาอาสน์ก็เลยไปตั้งชื่อสถานีศิลาอาสน์ คือป้องกันอ่า ชาวอุตรดิตถ์ขึ้นรถไฟจะได้ไม่สับสนนะครับ ครับอันนี้เราอยู่ที่วัดพระแท่นศิลาอาสน์นะฮะ อันนี้คืออยู่ทางด้านหน้านะครับ นี่นะฮะ มีการบูชานะฮะอ่าเทียนลอยน้ำนะจำวันเกิดนะครับ เทียนละยี่สิบบาทนะก็มารอตรงนี้เลยนะครับ
ไปตรงไหนอะ
นี่มีสระตรงนี้
อ๋อ
ทำมาละวัดหัวลำโพงอ่ะ รอไปละ
ผมผมขายวัตถุมงคลก่อน เดี๋ยวนะคะบูชา ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญนะคะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองของทางวัดอยู่ด้านล่างนะลูก
ครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะครับนี้
ค่ะข้างบนไม่มีแล้วนะคะ
เราได้ชุดบูชานะฮะดอก
ถ้าเกิดท่านใดนุ่งสั้นมาก็ขอให้
บัว ธูปเทียนนะฮะ
อ่านุ่งกระโปรงให้ยาวนิดในตะกร้านะลูกอ่ามาหยิบสวมใส่ได้เลยนะคะส่วนดอกไม้ธูปเทียนทองของทางวัดมีจุดเดียวเลยนะคะก็มาบูชาตามกำลังจิตศรัทธานะคะค่ะ ค่ะซ้ายมือที่เต็นท์ใหญ่นะคะจะมีดอกไม้ของทางวัดนะคะไว้ให้บูชากันค่ะตามกำลังจิตศรัทธาเลยค่ะในตะกร้าลูกสวมใส่ได้ฟรีนะคะอ่าไม่ได้คิดตังค์นะคะทางวัดนะคะ
ก็มีบูชาเทพเจ้าทันใจด้วยนะครับ นี่ผมเคยมาตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ ประถมปหนึ่งนะฮะมากับตาฮะกับยายครับมามาสองแถวนะครับ อันนี้คือบูชาเทพทันใจนะองค์จำลองนะองค์จริงอยู่ที่พม่านะฮะ
ค่ะ
นี่คืออ่า บูชาไหว้พระนะทูตดอกไม้นะฮะ อันนี้คือบริเวณด้านข้างครับอุโบสถนะฮะ มีระฆังมีอะไรอย่างนี้นะครับ
หรือว่าจะ อ่ามาลัยที่อ่าเสริมดวงบารมีของตนเองก็เป็นแสงเทียนลอยให้ระดมทางให้
อ๋อมีการเล่นดนตรีตีขิมนะครับ
ก็ถือว่าไม่รุ่งเนาะ ดวงละยี่สิบบาทนะคะ ส่วน แทน
เดี๋ยวสักครู่ผมจะขอไว้พักก่อนนะครับ
เทียนนะคะดวง
เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนฮะ
ของตนเองก็หล่อแทนเก้าพรรษาเก้าดวง ละตามกำลังศรัทธานะคะ ของดวงของตนเองนะคะหล่อเทียนเก้าพรรษาอยู่ด้านล่างนะคะค่ะตามกำลังศรัทธาส่วนดอกไม้ธูปเทียนทองของทางวัดอยู่ด้านล่างค่ะ ตามกำลังศรัทธาข้างบนไม่มีแล้วนะคะค่ะไปไว้ที่ ตรงโน้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นของทางวัดทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีพื้นที่ใหญ่ใช่ไหมคะ ค่ะมาบูชาตามกำลังศรัทธาเลยค่ะ